ครับคลิปนี้เราก็นะครับ มาส่งงานกันอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นชุด เครื่องเสียงนะครับ ที่ติดตั้งในรถ สี่ ประตู dmax นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อนที่จะไปดูท้ายคลิปว่า คันนี้เป็นชุดไหนนะครับ
กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา แต่คนดีก็อยู่กับเรา ไม่นาน โดนแรงเสียดทานท้อจนหายลา ใครโง่ไม่เป็นใครเด่นเกินไป ต้องโดนคนว่า ทำถูกใจช้ายังด่าทอ ใช้คนดีเปลืองฝืดเคืองคำชม ย้อนเรื่องทับถมถึงคนก็ท้อ เมื่อทำดียากใครอยากจะทำดีต่อ ก่อนที่คนดีจะท้อ จึงร้องขอแรงส่งมา โปรดช่วยรักษาคนดี เชิดชูคนที่เสียสละ ไม่ถูกใจบ้างบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจ โปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีใจ เพื่อให้ใครใครอยากทำความดี อยากให้มีคนที่ทำดี มากมาย ยืนหยัดสู้ไหวแรงใจมากมี กว่าจะเจอก็ยากนักหนา ควรรักษาให้ดี ใช้เพชรที่เรามีอย่างรู้ค่า โปรดช่วยรักษาคนดี เชิดชูคนที่เสียสละ ไม่ถูกใจบ้างบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจ โปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้อง คนดีให้มีใจ เพื่อให้ใครใครอยากทำดี โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบางบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจ โปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีใจ เพื่อให้ใครใครอยากทำความดี
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าชุดนี้คือชุดไหนสำหรับสำหรับคนที่ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ก็ชุดนี้นะครับ เป็นชุดนี้เลยนะครับ สามารถแคปหน้าจอได้เลยนะครับ เป็นชุดที่เน้นการฟังเพลงลูกทุ่งแบบนี้นะครับหวานๆฟังสบายๆเราก็ฟังดังนอกรถได้นะครับนะครับ แต่ไม่ได้เน้นเอาไว้หวดเอาไว้แข่งกับใครนะครับสำหรับชุดนี้ก็เป็นเน้นฟังแบบนะครับสไตล์หวานๆเพลงหวานๆเพลงลูกทุ่งนะครับ เอส คิว แอล ฟังดังนอกรถได้สบายๆคู่หน้าเป็นขนาด แปด นิ้วนะครับ คู่หลัง หกจุดห้า นิ้วนะครับ เสียงแหลมจานนะครับ มีสองไซส์นะครับ คู่หลังเป็น สี่ นิ้ว คู่หน้าเป็น สามจุดห้า นิ้ว นีโอ นะครับ แล้วก็ Power Amp เป็น หนึ่งพันสองร้อยจุดสี่ Orion นะครับ ขับเสียงกลางนะครับ แล้วก็ขับเสียงเบสเป็น หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง นะครับ ขับซับ สิบสอง นิ้วนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คันนี้เพิ่มเติมงานเปิดหน้าดอก สอง บานนะครับ เลือกสีสันก็เป็นสีเดิมภายในรถเลยนะครับ เนียบหล่อกันเลยทีเดียว จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ